ครอบครัวผมอยู่ไหนตอนนี้ เดี๋ยว หาก่อน ร้านโทรศัพท์อีเลง iPhone เหรอ นี่ไง iPhone 13 นี่ผมเราเจอห้องแล้วผม214นี่เอง นี่ห้องนี้ ไม่ก็เลยใช้ทีวีตรงนี้ ใช้ไอ้โทรศัพท์นี้นะเอาในนี้นะ ตู้เย็น หาดใหญ่กันนะ พักตอนเย็นตี 5 ตี 6 6 โมงเย็น 45ตอนนี้ก็ นี่ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าก็มืดครับตอนนี้
โอเคนะผมสวัสดีนะผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ Central Festival หาดใหญ่นะผมนี่ โอ้ อะไรนี่ เดินกลับเหรอ เอา ผิดทางผมตอนนี้เดินกลับครับตอนนี้เรา เอาเดินกลับครับ ไปทางเข้า ใช่เหรอ นี่ผมป้ายนี้ทางเข้าอยู่นี่ผมนี่ อันนี้ชั้นสองนะนี่ไงชั้นหนึ่งอยู่ข้างล่างชั้นสองอยู่ข้างบน นี่ ไม่ได้มานานแล้วครับเซ็นทรัลนี้ เฮ้ยรอด้วย ไหม ไม่รู้ดิอันนี้ชั้นสามนี่ไงชั้นสามตรงนี้ ทางนี้ฟ้าไปทางนี้ เดี๋ยวหุ่นมาแล้ว โอเค ถึงแล้วครับผมตอนนี้อยู่ชั้นสามใช่ไหม นี่เข้ามาเย็นสบายแล้วผมนี่ตรงนี้ นี่ค่ะ โอ้เข้ารถสักทีโอ้ นี่ไง นี่ครับ อยู่ สุดยอดผมตอนนี้ ผมได้หลงทางกันแล้ว นะ เฮ้ย ครอบครัวผมอยู่ไหนตอนนี้ เดี๋ยว หาก่อนโอ้นี่ผม ไม่ได้มานานแล้วห้างขนาดนี้โอ้ ประมาณ 2-3 ปีแล้วผมไอช่วงโควิดนี้โอ้ ห้าง Central Festival หาดใหญ่ครับ ว้า สุดยอด เดินทางแทบไม่ถูกแล้วตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาที่ศูนย์อาหารครับผมตอนนี้ ได้มาถึงเครื่องเล่นที่น้องผมอยากจะมาเล่นครับผม ดูก่อนตอนนี้ ว่าไงตอนนี้ก็ได้มาถึงกันที่ ศูนย์ของเล่นเราตอนนี้โอ้โห สุดยอด ว้าว สุดยอดครับตอนนี้โอ้ นี่ครับผม สุดยอด แลกเหรียญครับตอนนี้เราต้องมาแลกเหรียญก่อนนะผมก่อนที่จะเล่นเครื่องเล่นนี้ได้ครับ มาต่อคิวครับตอนนี้ เอาไปแลกเลยแลกเลยเอาเงินไป เอาเงินไปนะครับ วางครับผม เหรียญมาแล้วเหรียญมาแล้วเก็บเหรียญเลยข้างหลังเก็บเหรียญเลย เงินทอนครับนี้ ได้ไหมกี่เหรียญกี่เหรียญ ทางนี้ออกมา จะเล่นอะไรดีจะเล่นไอ้นี้เหรอเอาไหม มาเกมที่สองครับผม เล่นไหมเล่นเลยต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย เฮ้ยตอนนี้เราก็เลยออกมาจากสวนสนุกนะครับตอนนี้เฮ้ย ยอดคนเพียบเลยผมเดินกันลำบากเลย มาไป เดี๋ยวไปที่ศูนย์อาหารนะผมตรงนี้ ตอนเที่ยงครับตอนนี้ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 1:20นะครับตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงครึ่งครับตอนนี้มานั่งกินอาหารก่อน ตอนนี้ครับเราก็ได้กินอาหารเที่ยงกันเสร็จนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาครับ ก็ประมาณ บ่ายโมง 50ครับตอนนี้ก็ กำลังจะลงไป เดินเที่ยวกันสักหน่อยไปตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่าย 2:45นะตอนนี้ ก็ ยังเดินกันอยู่ในห้างตอนนี้ก็กำลังจะพาน้องผมไป ดู iPhone กันนะผม ไปอ่ะ เข้าไปเลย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  นี่ไงร้าน iPhone ร้านโทรศัพท์ร้านโทรศัพท์ อีเลง iPhone เหรอ นี่ไง iPhone 13โอเคตอนนี้เมื่อกี้ก็แวะร้านไอโทรศัพท์เสร็จแล้วมา ตอนนี้ก็กำลังจะ ไปชั้นล่างต่อนี่ มาเดินกันต่อในห้างนะผม นี่ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปได้เปลี่ยนกางเกงใหม่ครับผม นี่ มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวโชว์รูปไปดู กางเกงใหม่ผมเอง ราคาประมาณ600 บาทใช่ไหม695 695 บาทนะผม โอเคนะผมตอนนี้ก็กำลังจะหากลับไปยังรถนะครับผมตอนนี้ กำลังหาชั้นจอดรถครับตอนนี้ อยู่ไหนรถเรา โอเคไป โอเคนะผมตอนนี้ก็มาถึงรถเราสักทีมาเดี๋ยวไปหาโรงแรมที่นอนพักกันดีกว่าผมนะไป นี่ผมตอนนี้เราก็ได้ รีสอร์ทแล้วผมนะตอนนี้เรามาอยู่
ดองกี
กันที่
้
รีสอร์ท นานารีสอร์ทนะผมตรงนี้ นี่เอง ตอนนี้พ่อผมกำลังจะไป ติดต่อเขาอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเรา
แล้วก็เราซื้อสัตว์เลี้ยง
ไปเอาของไปเก็บในรีสอร์ทก่อนแล้วก็ค่อยมาวน รอบเมืองกัน
ตอนโตตอนเด็กมันก็ควร
ตอนนี้เราได้ห้อง หมายเลข214นะผมตอนนี้ก็กำลังจะหา
นี่เฟียทำไมเขาบอกใจจัง
ห้องอยู่
ดองกี้
นะ ห้อง214นี่ผมเราเจอห้องแล้วผม214นี่เองนี่ห้องนี้ ฮะ เปิดประตูได้ ดูที่ห้องจะเป็นยังไงมาดูห้องกัน
นี่เลย สบายมากขับเข้ามาเลย
ไหนสิ นี่ครับผม ว้าว
โคตรกว้างเลย
โอ้โห นี่ไงห้องว้าว
แล้วก็ถูกมาก
600 บาทครับผม อยู่ อีกกระโดดไหมกระโดดเตียงไหม เอาไหม ใช่รองเท้าก่อนใช่รองเท้าก่อนนะเราเพิ่งไปเดิน เซ็นทรัลมาครับผมนะเซ็นทรัลมา นี่ตอนนี้ก็แอร์กำลังเปิดนะตอนนี้นี่ เริ่มเย็นแล้วเรามานอนกันดีกว่า บ๊ายบาย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็น 45 นาทีตอนนี้ เราก็อยู่กันในรีสอร์ทนี่เองตอนนี้ก็พักผ่อนกันก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยออกไปเดินทาง รอบเมืองกัน ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กัน4 คนนะ นี่แม่ผมน้องผมนอนอยู่เลยส่วนพ่อผมก็ออกไปซื้อของกินข้างนอกครับผมเดินไปหน้ารีสอร์ทเนี่ย มาดูกันในห้องกันก่อนเลยว่ารีสอร์ทนี้มันมีอะไร ประตูเอานี่คือข้างนอก นี่ข้างนอก อยู่ในเมืองครับรีสอร์ทนี้ เข้ามาข้างในจะเป็นยังไง ปิดก่อน นี่ครับผม ว้า นี่มีอะไรบ้างอ่านเอาเอง อยากอ่านก็กดหยุดนะผมอ่านเอาเองคือ นี่ผมเป็นในนี้นี่ถ้าดึงออกไฟดับหมดเอ๋ก็ดับนะ ห้องน้ำผมนี่ ข้างใน อยู่ใครอ่ะ เป็นอย่างนี้หรอ รีสอร์ทนี้ก็ดูเหมือนเก่าๆเลยนะครับแต่ว่ายังพอได้อยู่ไม่เป็นไร อยู่ได้ครับ โอเค ไป อันนี้ก็เป็น แขวนเสื้อผมตรงนี้ไว้เก็บเสื้อผ้าครับ ตู้เก็บเสื้อนี้ อันนี้ของพ่อผมเก็บไว้อย่าให้ใครดู อย่าให้ใครดู มาในห้องกัน มีเตียงอยู่แค่เตียงเดียว แต่ตรงนี้ก็ว่างอยู่ตรงนี้เยอะนะครับตรงนี้นอนได้สบายตรงนี้ นะ นี่ นี่มีทีวีด้วย แต่เราก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะทีวีตรงนี้ใช้โทรศัพท์นี้นะเอาไม่มีนะ ตู้เย็น นี่เอา เราก็เก็บนะของ อันนี้ก็มีลิ้นชักครับผม ดูเหมือนว่าจะล็อกนะครับลิ้นชักนี้ ข้างนอกแบบนี้นะ นี่ก็เป็นข้างนอกนี่เอง นะอยู่ในรีสอร์ทข้างนอก แล้วก็ตุ๊กตาสองตัวนี้น้องผมเพิ่งซื้อเมื่อไปเดินเซ็นทรัลมาครับเมื่อกี้ พี่น้อง พี่น้อง1 2 3 4 ตัว หมานอนอยู่4 ตัวในห้องนี้ ไม่ใช่ผมนะ สองตัวนี้ ทางหนีไฟนานารีสอร์ทตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่ห้อง ตรงนี้ผมนะ214ห้องนี้นี่เอง214เรา มีกันกี่ห้องนี่4 8 46โอเค40ห้องกว่าจะนับได้เรา โอเค40ห้องเดี๋ยวเรามาเดินชมกันในรีสอร์ทกันดีกว่า มาดูกันว่าในรีสอร์ทมันเป็นยังไงนะ นี่ครับผมตอนนี้ อันนี้แค่อยู่หน้าห้องเราเอง อันนี้ห้อง214ไอ้นู้นห้อง114ตรงนี้จะเป็นห้อง251เอ้ย215ไอ้นู้นคือ115โอเคเดี๋ยวลองวนไปทางนู้นกันดีกว่า อย่างข้างหน้าทางนู้นผมจะเป็นทางเข้าผมนะ ตรงข้างนี้จะเป็นข้างหลังนั่นเอง ไม่เป็นไรตรงนี้ รถเหมือนโล่งแล้วผม นะเรา ไอ้นี่แอร์ ห้องอื่นแล้วไม่เป็นไรไม่เกี่ยวแล้ว ตรงนี้โล่งตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะ ไม่เป็นไร โล่งตรงนี้ ได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงใบไม้หรือว่าเสียงอะไรเอ่ย ไม่ใช่เสียงนี้นะเสียงเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้อันนี้แค่เสียง น้ำใช่ไหม โอเคมาไปวนจับทางนู้นดีกว่าไป อันนี้ห้อง120นะผมตรงนี้ ไอ้นู้น200นะ นี่ผม มีอะไรไหมเอ่ย ผมก็มองไม่เห็นนะนี่ผมต้องยกแขนขึ้นเพื่อชูกล้องครับ มีกำแพงที่บังอยู่ มาไม่ค่อยมีอะไรนะไป กลับ เข้าห้องกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยสักตอนเย็นนะผมเดี๋ยวเราจะให้ ลุงผมนะครับที่ทำงาน ที่อยู่ในนี้อยู่ในเมืองเนี่ยอยู่ในหาดใหญ่นะครับ มารับผมไป ท่องเที่ยววนรอบ หาดใหญ่กันนะ พักตอนเย็นตี 5 ตี 6ไม่เป็นไรตอนนี้พักก่อน ถึงห้องแล้ว ตากแอร์ก่อนดีกว่า ออกมาแป๊บเดียวร้อน
นี่แหละผ้าห่ม
ทำอะไรกันอยู่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ย
อะไรไอ้นี่ไม่ผิดทับมาแต่ว่าหายใจไม่ออก
เฮ้ยลิขสิทธิ์
ตอนนี้เวลา 6:40 แล้วตอนนี้
ลิขสิทธิ์
แกก็อย่าเปิดนะอย่าเปิด10 นาทีเดี๋ยวออกไปเดิน รอบเมืองกันได้ตากได้ ดูไฟตอนกลางคืนกันนะเตรียมตัว10 นาที มาตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:45 ตอนนี้ก็ นี่ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าก็มืดแล้วตอนนี้เราก็ได้นัดกับ รถ อะไรนะ แท็กซี่เอ้ยตุ๊กๆเลย อะไรนะกับ กลิ่น กลิ่นในนี้เนี่ยเนอะ นะครับ เราได้นัดกับ รถตุ๊กๆเอาไว้ครับผมว่าจะมารับที่หน้ารีสอร์ทนี้ มา กลิ่น เดี๋ยวค่อยพูดดีกว่า มาตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่หน้ารีสอร์ทกันแล้วผมตรงนี้นี่ อันนี้เป็นออฟฟิศของรีสอร์ทเอง นี่ไง ห้องว่างยังเหลืออยู่นะตอนนี้ ใกล้ตี 7แล้วครับนี่ เห็นไหมผมสว่างครับตอนนี้เริ่มมีแสงกันเยอะนะครับตอนนี้นะ มาไปรอกันที่ข้างหน้า ข้างนอกรีสอร์ทกันเดียวไป นี่ผมมาแล้วรถตุ๊กๆนี่ มาขึ้นกันเลยไป
มันเวียนลาดรถ
อะไรคนเยอะเนี่ย โรงแรมไอ้บัตรตรงนี้ถ้าบัตรนี้ดึงออกเมื่อไหร่ไฟดับ เต็มตัว นั่นไงเห็นไหมดับแล้วเห็นไหม ใส่อย่างนี้ปุ๊บนี่ไงไฟมาฮ่าฮ่า จ้ะพันนี้ ไปจ้ะ ใหญ่ครับก็พักกัน กินอาหารกันก่อนเลยนี่เรามาอยู่ที่ร้านตรงนี้เอง โอ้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  ไป